3, 2, 1.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม The Law นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น mod ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ชื่อ mod ว่า 4K Video Menu นะครับ คือ mod นี้จะทำให้เราเปลี่ยนหน้าเมนูนะครับ จากหน้าที่เป็นในเมืองวิวต่างๆในเกมนะครับ ให้กลายเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็คือเท่มากมันจะเป็น cutscene สั้นๆนะครับ แต่มันก็จะใช้เวลาโหลดประมาณ1กิกนะครับ รองรับกับ mod พื้นฐาน ก็โหลดมาซะ วิธีการติดตั้งนะครับ ผมก็โหลดมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ นี่มันจะชื่อไฟล์นี้ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้ แต่ว่ามันจะชื่อนี้นะครับ แต่ผมลบไฟล์ zip มันไปแล้วก็คือแตกไฟล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูอันนี้ วิธีการลงก็ง่ายๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยลง mod อะไรเข้าไปก็ก๊อปอันนี้ไปเลยนะครับ มันอาจจะไม่ติดนะครับ ถ้าของท่านผู้ชมมีไฟล์ตัวนี้อยู่ใน LML นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลบไฟล์ตัวนี้ทิ้งนะครับ กดลบทิ้งนะครับ งั้นมันจะบั๊กนะครับ ลบทิ้งเลย แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มาแทนนะ ก็ copy มาเลยนะครับ copy เข้ามาใน LML เลย วาง ผมน่าจะลงไปละ ประมาณ 1.9 กิกนะครับ ในคำว่า replace ก็จะมี 2 ไฟล์นะครับ movie 0 แล้วก็ update ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเมนูของเกม Red Dead Redemption 2 แล้วนะครับ มันก็จะเป็นฉากในหนังของ Clint Eastwood นะครับ ผมก็ขออนุญาตทำให้จอเล็กแล้วก็ปิดเสียงในหนังนะครับ เพื่อไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นั่นเอง ต้องเลี่ยงหน่อย ผมก็ไม่เคยโดนหรอกลิขสิทธิ์แต่ก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับ save ตัวเองไว้ save ช่องตัวเองมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นหนังเลย ก็คือมันไม่ได้วนแบบนี้นะครับ เขากำลังจะดวลปืนกันอยู่นะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกอยากดูเลย มันก็จะมีเสียงนะเสียงดนตรีคือเป็นเสียงในหนังเลยแต่ผมก็ปิดเอาไว้นะครับ ก็คือ ม็อดนี้จะทำให้แบบ เรามีอรรถรสมากขึ้นกับการที่จะเล่นเกมนะครับ ก็คือเข้าถึงอารมณ์ มันก็คาวบอยเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับก็ไว้มาต่อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวขอดูฉากเขายิงกันก่อนนะครับ กำลังยิงกันเลย ค่อยๆ เอื้อมไปหยิบปืน มันจะโดน2 รุม 1นะคนเนี่ย ยิงไหมยิงยัง ชักปืน ชักแล้ว คลินต์ อีสต์วูดเร็วกว่าวะ ไอ้นี่กระสุนหมด <laughs> ยังไม่ตายวะ ยังจะสู้อีกไหม ยอมดีกว่ามั้งเขาไวกว่า เรียบร้อย จะยิงเขาตัวเองตาย ถ้าไม่ไปยิงก็ นั่นแหละก็จะมีชีวิตอยู่อีก เขาก็เดินมาแล้วนะครับ ยิงหมวกให้เขาไปในหลุมไปเลย ยิงอะไรวะว่านั่นเมื่อกี้นี่ ก็บอกปืนให้ตกไปอยู่ในหลุม คนอะไรจะโคตรแม่น ยิ้ม <laughs> อันนี้บอกกูยิ้มไม่ออกเลยนะครับ แล้วมันก็วนมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากด enter มันก็เข้าเกมเป็นปกตินะครับก็ไม่มีอะไรเนาะนอกจาก หน้าเมนูนะครับก็จบแล้วครับก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ